ดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินพามาชมรถกระบะหล่อๆนะคะ หล่อทุกคันเลยค่ะ Toyota Vigo นะคะ คันนี้รถยนต์ปี 48 นะคะ ปี 05 นั่นเองค่ะทุกท่าน เป็นเกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ มาในราคาถูกๆเลยค่ะ คันนี้นะคะเพียงแค่ 138,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขายตามสภาพนี้เลยค่ะ เพราะว่าสีสันภายนอกมีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะคะ แต่โดยรวมไม่น่าเกลียดค่ะ ใช้งานได้ดีนะคะ เครื่องดีค่ะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ น็อตไม่ขยับค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ตัว J นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดี แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ เอกสารชุดโอนครบนะคะ ภาษีพรบปี 64 สามารถต่อกันได้ปกตินะคะ ยังไม่เกินค่ะทุกท่านไปต่อตอนโอนได้เลยนะคะ มาในราคาเบาๆแล้วนะคะ 138,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารครบนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อดูรถได้ที่หมู่บ้านพรทวีเกณฑ์สหออมทรัพย์ครูสุรินทร์นะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ สนใจยังไงติดต่อเจรจานัดหมายกันได้โดยตรงเลยค่ะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ แอดมินก็เพียงมาแนะนำให้ชมนะคะสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายแอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ